สวัสดีมากันอีกแล้วนะกับกินไปสไตล์ลีนะกับหลังบอยนะ วันนี้นะก็จะพาเพื่อนๆนะมากินติ๋มซำนะชื่อร้านเก็กโฮติ๋มซำนะ ที่จังหวัดภูเก็ตนะไอ้ที่ทำไมแดกติ๋มซำแล้วต้องต้องต้องเป็นภาษาจีนด้วยเหรออ้าวนี่นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านเก็กโฮติ๋มซำนะฮะจังหวัดภูเก็ตนะครับโหร้านนี้นี่ก็ มีประวัติกันอย่างยาวนานนะฮะขายแต่ช่วงเช้านะครับผมร้านนี้เนี่ยติ่มซำนี่อร่อยทีเดียวเลยนะฮะแต่ร้านนี้นะครับไม่ใช่มีแค่ติ่มซำอย่างเดียวนะครับก็มีอ่าบักกุเต๋ด้วยนะฮะอ่ามีข้าวต้มมีโจ๊กนะครับผมแล้วก็อ่าไข่กระทะนะครับโอ้โหนี่ก็เขานึ่งกันมาแบบสดๆเลยนะฮะที่ผมสั่งมานี่มีกุขนมขนมจีบปูขนมจีบกุ้งนะครับผม แล้วก็มีอะไรอ่ะอ่านั่นน่ะขนมจีบต่างๆนะครับผมแล้วก็นี่ฮะหาเก๋าเว้ยเฮียเก๋าอะไรนะนะเก๋าแล้วก็มีอ่าอะไรเนี่ยซาลาเปาซาลาเปาไส้หมูแรงนะแล้วก็ซาลาเปาไส้หมูสับหนูนี่จะบอกเลยว่าแบบชาเขาเนี่ยอร่อยเลยฮะผมนี่ได้ชิมชาของเขานะครับชงดีดีนะฮะแก้วละยี่สิบบาทครับก็ตอนเช้าฮะก็มีกาแฟกาแฟแบบชงแบบโบราณเนาะแล้วก็มีชาชาเย็นชาร้อนมีอะไรอย่างเงี้ยฮะหลายๆอย่างนะครับผมหาง่ายครับผมร้านนะฮะอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับอยู่ติดถนนอยู่ติดถนนเลยนะฮะไปไม่ถูกครับเปิด จี พี เอส ฮะเปิด จี พี เอส อย่างเดียวครับผมตรงข้ามก็เป็นอ่าโรงเหล้าเก่านะครับผมที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะผมก็ไปคนเดียวก็สั่งมาประมาณนึงครับมาร้านนี้มาภูเก็ตทีไรก็ต้องมาแบบ โอ้กินติ่มซำร้านนี้นะบอกเลยว่าแบบ อร่อยจริงโอ้โหเนี่ยพูดไปว่ากลืนน้ำลายไปเลยฮะอยากกินอีกครับผมแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะฮะเข่งหนึ่งก็ประมาณยี่สิบบาท นะครับผมแล้วก็เช็คบิลมาก็เท่าไหร่อ่ะ หมดนี่ก็ร้อยเก้าสิบฮะตีละสองร้อยเลยฮะกลมๆนะครับโอ้โหตื่นมาแต่เช้านะฮะขับรถออกไปโหหิวครับผม ซัดโซโล่ซะไม่เหลือเลยฮะผมก็สั่งเนี่ยนะครับผมติ่มซำมาแล้วก็ไข่กระทะครับผม อร่อยนะฮะไปทีไรก็ไปทานทุกครั้งฮะร้านนี้ครับตอนเช้านะฮะร้านเขาก็เปิดเฉพาะช่วงเช้านะฮะไปบ่ายๆนี่ครับอดนะฮะอดแดกนะฮะตื่นเช้านิดนึงครับผมแห้งๆยังไงก็ตื่นเช้านิดนึงครับผมรับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับร้านนี้นะครับ โอ้ก็เปิดมายาวนานนะฮะเก่าแก่ครับผมอืมอร่อยฮะ อื้อหือกินแบบซวบละไม่สนใจใครเลยฮะอื้อหือ อืม โอ้โหอร่อยเว้ยโอ้ยหิวอ่ะผักหน่อยโอ้ยแต่ทั่วแต่จานเนี่ยไอ้ไอ้จานกระทะนี่มันหมุนไปหมุนมาฮะ control ยากเหมือนกันครับผมโอ้โหเหงื่อแตกเลยฮะใส่แม็กกี้เยอะไปหน่อยครับเค็มมากแต่จริงๆเขาว่าอร่อยอยู่แล้วนะฮะก็ต้องใส่ซอสพริกเพิ่มลงไปหน่อยโอ้โห มาเค็มครับผมใส่แม็กกี้เยอะไปหน่อยฮะ <laughs> ไม่ไหวครับผม นะฮะ ก็ใครไปภูเก็ตนะฮะมีโอกาสไปก็อย่าลืมไปชิมนะฮะไปลองชิมไปลองกินดูเช้าๆนะครับกับติ๋มซำนะฮะเก็ตโฮติ๋มซำนะครับโอเคยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหลานบอยด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ ยอมยอมโอยยอมแดกทำไปก่อนเลยเว้ยโอเคครับไปแล้วครับบาย